สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางเที่ยวทะเลพัทยาในรูปแบบของการล่องเรือยอชต์ที่จะพาคุณและคนพิเศษของคุณนะคะ ไปดื่มด่ำกับธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ท้องฟ้าสีคราม ตัดกับน้ำทะเลสีสดใส นอกจากนี้ตลอดระยะเวลาที่คุณอยู่บนเรือยอชต์นะคะ คุณจะได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย และการดูแลเอาใจใส่คุณ ประดุจคุณคือคนในครอบครัวของเราเลยค่ะ สำหรับเรือยอชต์ของเราในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าเรือจาเพียงสามค่ะ เป็นเรือแคทมาแรนนะคะ มีความหมายว่าเรือที่จะพาคุณไปถึงฝั่งฝันความสำเร็จสมหวังทุกประการค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เฉพาะชื่อเสียงเรียงนามก็จะสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับลูกค้าได้แล้วว่ามาทริปของเราในวันนี้นะคะ จะต้องมีความสุขสมหวังแน่นอนเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เรือยังมีความใหญ่ความยาวนะคะ ความกว้างตลอดลำเรือถึง สิบเก้า เมตรเลยนะคะ กว้างถึง เจ็ด เมตร ใช้เครื่องยนต์ดีเซล อีซูซุ มีกำลังแรงม้าถึง แปดสิบหก แรงม้า สามารถบรรจุผู้โดยสารพร้อมกับลูกเรือได้ถึง หกสิบ คนเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยที่ครบครัน มีเสื้อชูชีพสำหรับลูกค้าห่วงยางนะคะ อุปกรณ์ดับเพลิงชูชีพกู้ชีพนะคะ ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ได้รับการฝึกอบรมการดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นมั่นใจถึงความปลอดภัยในการเดินทางได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ บนเรือยังมีอาหารว่างผลไม้และเครื่องดื่มซอฟต์ดริงก์คอยบริการฟรีตลอดระยะเวลาการเดินทางที่อยู่กับเรานะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีกิจกรรมแน่นๆนะคะ พาไปให้อาหารลิงนะคะ ถ่ายรูปสวยๆนะคะ เล่นเจ็ตสกี บานาน่าโบ๊ท อีกทั้งยังมีกิจกรรมตกปลาและทำซาซิมิให้ทานด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สนุกครบครันอย่างนี้ คิดออกแล้วใช่ไหมคะว่าสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีแพ็คกระเป๋าเลยค่ะ มาเที่ยวทะเลพัทยากันค่ะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปให้เต็มปอด แล้วก็มาโอบกอดกับธรรมชาติให้เต็มที่ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ